รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดระยองมีความงามและความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ มีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและราคาไม่แพง เป็นแหล่งรับประทานอาหารทะเลสดที่มีคุณภาพดีและราคาถูก ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ประกอบกับพื้นที่ยังอยู่ใกล้สนามบินนานาชาติถึง2แห่ง คือสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินอู่ตะเภา ชายหาดและเกาะแก่งแน่นอนว่าเป็นจุดหมายหลักในการเดินทางมาเยี่ยมเยียนของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามระดับโลกของเกาะเสม็ด อีกทั้งเป็นแหล่งพักผ่อนและกีฬาทางน้ำ แนวชายหาดแม่ลำพึงที่ทอดตัวยาวมากกว่า 12 กิโลเมตร อาหารทะเลสดใหม่มีคุณภาพ เป็นต้น แต่อีกหลายคนยังไม่รู้ว่าจังหวัดระยองยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ป่า เขา น้ำตก แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ทั้งที่เป็นสถานที่ที่สามารถจับต้องได้ หรือภูมิปัญญาที่สามารถสัมผัสได้ด้วยจิตวิญญาณ
เวลาพูดถึงระยองเนี่ยคนก็จะนึกถึงเสม็ด
ครับ
มาก่อนเพราะว่าการรับรู้ที่ยาวนานนะครับตรงนี้แล้วคนไทยเองก็เหมือนเป็นที่ตากอากาศของคนไทยที่อยู่ใกล้กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลดังนั้นการรับรู้เนี่ยค่อนข้างสูงแต่จริงๆเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมองว่าถ้าเราแยกส่วนจริงๆเนี่ยในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเราไม่ได้มีแค่เสม็ดนะครับเรามียัง หมู่เกาะที่อยู่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเกาะทะลุเกาะกุดีอันเนี้ยเป็นจุดดำน้ำที่สวยมากชายหาดสวยมากแล้วโซนทางแกลงเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีเกาะมันในมันนอกมันกลางนะครับตรงนั้นก็สวยงามเนาะราคาก็อาจจะสูงหน่อยเป็นกลุ่มอีกอาจจะเป็นพรีเมียมขึ้นไปนิดนึงนะครับ
ครับ
อันนี้คือโซนทะเลก็ยังผมว่าหลายหลายนักท่องเที่ยวหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทราบถึงข้อมูลว่าทางหมู่เกาะมันเนาะมีความสวยงาม ทีนี้นอกจากทะเลแล้วเนี่ยเรามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติบนฝั่งนะครับคุณน้องก็ค่อนข้างสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็น unseen ของทท.เองก็คือสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับตรงนี้ก็เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่ มีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์มาก ผมว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวแล้วเนี่ยจะได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่เนาะมีทั้ง บึงบัวสีม่วงมีทั้ง สาหร่ายนะครับที่สวยงามและมีทั้งป่าเสม็ดพันปีตรงนั้นนะเข้าไปนี่จะโอ้โหคือแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ในพื้นที่แบบที่ระยองนะครับผมว่ามันก็คือ Amazing แล้วก็เป็น unseen จริงๆตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนอกจากนั้นก็ยังมี อย่างทุ่งโปรงทองอย่างเงี้ยนะครับก็สวยงามอุดมสมบูรณ์มาก
ครับ
ระบบนิเวศก็ดีท่านจะได้เห็นแบบสมมติว่า กุ้งมีกุ้งดีดขันมีปูก้ามดาบสมบูรณ์นะครับนอกจากนั้นที่สำคัญเนี่ย คือทุ่งโปรงทองเป็นจุดถ่ายรูปเป็นจุดเซลฟี่ของนักท่องเที่ยวค่อนข้างสวยงามเวลา เช้าๆมีแสงไปเจอของ โปรงทองนะครับมันจะเป็นระยิบระยับเหมือนทองจริงๆนะฮะ
อืม
สวยงามแล้วก็ ยังสามารถเชื่อมโยงกับทางประแสได้ คือนอกจากไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวยังอาจจะได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตนะของประแสไม่ว่าจะเป็นคุณต้องไปพักโฮมสเตย์
ครับ
ประแสอย่างเงี้ยครับไปเรียนรู้ว่าชาวประมงเขาอยู่ยังไงวิถีชีวิตเป็นยังไง แล้วก็ยังมีสินค้าโอท็อปที่เป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยไม่ว่าจะเป็นชาใบครูอย่างเงี้ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านดั้งเดิมที่มีประโยชน์เรื่องสุขภาพด้วยหรือแม้กระทั่งมีโอท็อปกางเกงเลอย่างเงี้ยผมว่า นักท่องเที่ยวเริ่มมองหา การท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ที่เป็นเรื่องของชุมชนวิถีชีวิตชุมชนภูมิปัญญาชุมชนหรือท้องถิ่นอย่างเงี้ยฮะเพื่อที่จะได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ไปเติมเต็มกับการเดินทางท่องเที่ยวนะฮะตรงนี้ก็ยัง
ครับ
มีอีกหลายจุดผมว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ บนบกนี้นะครับแม้กระทั่งโซนทางเขาจุกนะครับตรงนั้นก็เป็นแคมปิ้งที่ใหญ่มากรับได้หลายพันคนนะฮะโดยเฉพาะช่วงอากาศหนาวเย็นเนี่ย
ครับ
บรรยากาศดีมากนะครับตรงนั้นอีกจุดหนึ่งที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะผมว่าตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่ที่ คนอยากจะไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านอยากไปลองคือมันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่บางคนไปเรียนรู้การทำเป็น cooking class เนาะเป็นหมูชมวงบ้างเป็น
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เขา ไม่ได้เจอ ในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่ถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านทะเลน้อยอย่างเงี้ยมีเรื่องดังๆเรื่องของผักกระชับอย่างเงี้ยฮะอร่อยด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย
อืม
นะฮะตรงนี้ก็ หรือแม้กระทั่งในส่วนของ คุณยายประเทืองเนาะผมว่าเป็นคนที่ทำเป็นโมเดลจากไม้ไผ่เนี่ยสวยงามมากตรงนั้นก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเงี้ยนะครับก็เรื่องของชุมชนเราก็ยังส่งเสริมให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวได้ในอนาคตนะครับคิดว่านอกจากทะเลนะศักยภาพค่อนข้างสูงแล้วก็ที่สำคัญคือ จำนวนโรงแรมห้องพัก
ครับ
เราก็สามารถรองรับได้สบายนะครับเพราะว่าเรามีประมาณ หมื่นประมาณ300กว่าแห่ง 15,000 กว่าห้องนะครับตรงนี้ก็ พอที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดระยองนะครับซึ่ง ถ้าสถานการณ์ปกติเราก็คาดว่าตัวเลขก็น่าจะค่อยๆขยับขึ้นหรือเพิ่มขึ้นจาก7 ล้าน8นะฮะประมาณนี้อาจจะเป็น8ล้าน9ล้านอันนี้ต้องค่อยๆค่อยๆประชาสัมพันธ์แล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวอีกทีนะครับ
จากแนวโน้มการท่องเที่ยวในพื้นที่ EEC พบว่ามีผู้มาเยี่ยมเยียนเพิ่มขึ้นจาก 29.89 ล้านคนในปีพ.ศ. 2560 เป็น 46.72 ล้านคนในปีพ.ศ. 2564 และมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจาก 285,572 ล้านบาทในปีพ.ศ. 2560 เป็น 508,590 ล้านบาทในปีพ.ศ. 2564 ถ้าเจาะเฉพาะในพื้นที่จังหวัดระยอง ซึ่งมีภาคอุตสาหกรรมอยู่หลายพื้นที่ การท่องเที่ยวของภาคอุตสาหกรรมก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจของการท่องเที่ยวของจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวของภาคอุตสาหกรรมจากรางวัล การจัดการประชุมหรือไมซ์ อีกทั้งจำนวนประชากรแฝงที่มีอยู่ในภาคอุตสาหกรรม ก็สามารถเพิ่มมูลค่าด้านการท่องเที่ยวได้เช่นกัน จึงนับว่าในจังหวัดระยอง ภาคอุตสาหกรรมมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของจังหวัด
จริงๆเราคิดว่า สามารถไปด้วยกันได้นะครับเพราะว่ามันจะมีรูปแบบของการท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของ workation บ้างหรือกลุ่ม corporate ที่ทำงานในภาคอุตสาหกรรมก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของททท.อยู่ฮะกลุ่ม corporate เนี่ยพนักงานโรงงานพนักงานบริษัทถูกไหมฮะโอ้บางบริษัทมี 4-5 พันคน ปีหนึ่งเนี่ยเขาต้องจัดทริปทัศนศึกษาให้กับพนักงานเป็น incentive เป็นโดยเฉพาะเขาเรียกเป็นกลุ่ม MICE นะฮะกลุ่มนี้ซึ่งจริงอ่ะมันเชื่อมโยงกันเพียงแต่ว่าเรื่องของมาตรการกำกับดูแลควบคุมความปลอดภัยความสะอาดหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าเรื่องของอุตสาหกรรมกับการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันสัมพันธ์กันเพราะว่า พนักงานในโรงงานถูกไหมฮะปีหนึ่งก็ต้องมีทริปไป ทัศนศึกษาไปเป็น team building เป็นรางวัลให้กับพนักงานประจำปีอยู่แล้วซึ่งเราก็มองว่ากลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งหรือเป็น target ของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
เจดีย์กลางน้ำเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยองที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการพัฒนา จุดเด่นของเจดีย์กลางน้ำคือการเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่กลางเมืองระยองที่ถูกขนาบระหว่างความเจริญหรืออุตสาหกรรมกับธรรมชาติ รอบๆเจดีย์กลางน้ำคือป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของจังหวัด ที่เกิดจากความร่วมมือของคนในชุมชน ที่สำคัญป่าชายเลนผืนนี้ ก็ถูกพาดผ่านโดยแม่น้ำระยอง จนกระทั่งไปสู่ทะเลอ่าวไทย จึงกล่าวได้ว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นตัวอย่างของการหลอมรวมทั้งวัฒนธรรมความเจริญ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ที่ผสมผสานอยู่ด้วยกันอย่างลงตัว
พระเจดีย์กลางน้ำเงี้ยตอนนี้ก็ปรับปรุงสวยงามมากนะครับมี ทำเส้นทางเดินจุดชมวิวแล้วก็ยังมี คือพอมีแหล่งท่องเที่ยวได้รับการพัฒนานะผมว่ามีหลายจุดที่ทางอบจ.ร่วมกับทาง EEC ด้วยใช้งบในของ EEC นะฮะพัฒนาเรื่องแหล่งท่องเที่ยว ให้ได้มาตรฐานตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเจดีย์กลางน้ำหรือเป็นโซนทางปลวกแดงเนาะพอมันมีการพัฒนาเนี่ยมันจะเป็นการกระจายนักท่องเที่ยวไม่ให้มากระจุกอยู่ที่เดียว ทรัพยากรธรรมชาติก็ไม่ได้ถูกทำลายมากเกินไปเรื่องของขยะ หรือมลภาวะอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะได้รับการแก้ไขด้วยการ เชื่อมโยงการท่องเที่ยวให้ไปยังจุดอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สำนักงานททท.ระยองมีการออกแคมเปญหรือแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ระยองมาอย่างต่อเนื่อง เพราะหลายพื้นที่ของจังหวัดระยองสามารถสร้างรายได้ให้เกิดการท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ขณะเดียวกันก็มีการจัดกิจกรรมหรืออีเวนต์ต่างๆอย่างต่อเนื่อง เป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทาง เกิดการใช้จ่ายในพื้นที่จังหวัดระยอง ซึ่งเป้าหมายหลักคือให้เศรษฐกิจของจังหวัดระยองนั้นมีการเคลื่อนไหว เพราะรายได้จากการท่องเที่ยว ก็เป็นรายได้ที่กระจายไปในวงกว้างของจังหวัด แล้วก็สร้างรายได้ไม่แพ้ภาคอุตสาหกรรมเลยทีเดียว
จริงๆเราก็เตรียมแผนงานคือทท.ก็ได้มีการประชุมแล้วก็เตรียมการมาก่อนหน้านี้นะฮะคือปีงบประมาณ65เราเริ่มที่ตุลาถูกไหมครับ1ตุลาเป็นต้นมาเนี่ย จริงๆเราก็ดูตัวสินค้า หรือตัว Product ที่มีศักยภาพก่อนนะครับตอนนั้นเพราะว่าอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดเราก็ได้จัดทำไปแล้วนะครับซึ่งเพิ่งจบไปในสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่นะครับ65เนี่ยอย่างเช่นโครงการกอล์ฟนะฮะ ลักษณะของ Amazing Weekday Golf คือส่งเสริมให้ นักกอล์ฟเนี่ยออกมาใช้เงินเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพแล้วก็เรื่องของโควิดนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม outdoor ที่มีความปลอดภัยตรงนี้เราก็จัดไปแล้วนะฮะออกรอบสุดมันวันธรรมดาราคาเดียว900 บาทตรงนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากแล้วอย่างน้อยเนี่ย เราเข้าใจว่านักกอล์ฟเองเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ spending ค่อนข้างสูงนะมีการจ่ายค่อนข้างสูง ก็สนามกอล์ฟอยู่ได้แคดดี้มีงานทำร้านอาหารก็ได้ประโยชน์ด้วยโรงแรมก็มีนักกอล์ฟเข้าไปพักอย่างเงี้ยฮะตัวนี้เราก็ทำไปแล้วขับเคลื่อนไปแล้วโครงการหนึ่งตรงนี้ก็เป็นตัว Product หลักๆนะครับที่ขายอยู่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ที่ดำเนินการไปแล้วแล้วก็ยังดำเนินการต่อเนื่องอยู่ก็คือเรื่องของการส่งเสริมกลุ่ม corporate หรือกลุ่มพนักงานบริษัทหรืออะไรต่างๆนะฮะถ้าเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว ในพื้นที่ของจังหวัดระยองมีการพักค้าง เข้าแหล่งท่องเที่ยวชุมชนหรือทำกิจกรรม CSR ไม่ว่าจะเป็นปลูกป่าปล่อยปูเก็บขยะปลูกหญ้าทะเลอย่างเงี้ยนะฮะทท.ก็มีส่วนในการที่จะไปสนับสนุนอาหาร250 บาทอย่างเงี้ยนะครับถือว่า ได้มาสร้าง เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนในพื้นที่นะครับตรงนี้ทท.ก็ประชาสัมพันธ์ไปแล้วแล้วก็ยังรับอยู่ซึ่งเราก็จะมี ในส่วนของกลุ่ม corporate ในส่วนที่เป็นเอกชนนะฮะแล้วก็ในส่วนที่เป็นราชการแล้วก็มีการจัดกิจกรรม Table Top Sale ระหว่างกลุ่ม HR จากนิคมอุตสาหกรรมใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นจากชลบุรีนะฮะเป็นอมตะปิ่นทองสาพัฒน์อย่างเงี้ยเราได้ เชิญเข้ามาสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆของระยองแล้วก็มีการพบปะกันระหว่างผู้ประกอบการ ของระยองกับกลุ่ม HR นะครับเพื่อที่จะทำแพ็กเกจแล้วก็เสนอขายเชิญชวนให้ นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในระยองนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราทำไปแล้วคือเน้นกลุ่ม Corporate นะฮะตรงนี้ก็ คาดว่าภาย ใต้สถานการณ์โควิดที่เริ่มดีขึ้น นะฮะจะมีการเดินทางท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม อบต.อบจ.หรือเทศบาลต่างๆในอนาคตนะฮะคิดว่าน่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้น
การพัฒนาและการส่งเสริมการท่องเที่ยวสำคัญที่สุดคือการผลักดันให้ภาคเอกชนและท้องถิ่นหรือชุมชน มีส่วนร่วมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชนตนเองโดยใช้ศักยภาพที่เข้มแข็งของพื้นที่เป็นกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อชุมชนนั้นๆและยั่งยืนต่อเศรษฐกิจของชุมชนนั้นๆด้วย
จริงๆไม่ได้อยู่ห่างไกลกันมากนะอาชีพอื่นๆเนี่ยอย่างจริงๆเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องที่สัมพันธ์หรือว่าเชื่อมโยงกับอาชีพเกือบทุกประเภทเนาะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
โรงแรมที่พักนะฮะอันเนี้ยโดยตรงร้านอาหารอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรา ร้านของฝากของที่ระลึกนะฮะตรงนี้ก็ เป็นอีกจุดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วยังไงเขาก็ต้องแวะพักแวะซื้อนะฮะหรือในส่วนของกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมกลุ่มคอร์ปอเรทนั่นก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของการท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นว่าใน บริบทของการท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวพันเกือบทุกภาคส่วนแม้กระทั่ง จุดสุดท้ายคือประชาชน
ครับ
ชุมชนอย่างเงี้ยเราก็พยายามส่งเสริมพยายามพัฒนาแล้วก็พยายามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกวดรางวัล
อืม
กินนารีหรือ Tourism Award อย่างเงี้ยฮะพยายามผลักดันให้ชุมชนที่มีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสวนผลไม้หรือชุมชนที่ทำ โอทงโอท็อปนะครับหรือเป็นกลุ่มอย่างของมาบเหลาชะโอนอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์จากเสื่อกระจูดอย่างเงี้ยนะครับก็จริงๆอ่ะผมว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกือบทุกภาคส่วนแล้วก็เวลาท่องเที่ยวขยับได้เนี่ยเศรษฐกิจก็จะไปได้เร็วเพราะว่าความสัมพันธ์ของทุกภาคส่วนเนี่ยอยู่ภายใต้เรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะฮะ
การท่องเที่ยวของจังหวัดระยองเป็นผลพวงจากการที่เป็น EEC ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาด้านบุคลากร การพัฒนาด้านองค์ความรู้ ซึ่งเป้าหมายสุดท้ายคือการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในจังหวัดระยอง ทั้งยังเป็นการบ่งชี้ที่ชัดเจนว่าภาคอุตสาหกรรมความเจริญนั้น สามารถพัฒนาควบคู่ไปกับการรักษาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้
จริงๆแน่นอนนะคือผลประโยชน์ที่จะได้รับจากการอยู่ในพื้นที่ของ EEC ใช่ไหมฮะอย่างที่เราทราบกันเนี่ย EEC ก็คือ3จังหวัดหลักๆถูกไหมฮะฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นต้นทางอยู่แล้วชลบุรีแล้วก็ระยอง ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับประโยชน์เต็มที่เนี่ยเราจะเห็นว่าหนึ่งคือเรื่องของระบบโลจิสติกที่จะได้รับการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็น เส้นทางมอเตอร์เวย์จากกรุงเทพ เข้ามายังพื้นที่ของฉะเชิงเทราของ ชลบุรีพัทยาระยองนะครับตรงนี้เราจะเห็นว่ามีการพัฒนาไปเยอะแล้วแล้วก็มีการเข้าถึงง่ายมากนะฮะการเดินทางเชื่อมโยงกันเนี่ยเมื่อระบบโลจิสติกดีเนี่ย คนนักเที่ยวอาจจะพักพัทยา1คืน2คืนที่เหลือมาเที่ยวระยอง หรือจะออกไปจันทร์ไปตราดเนี่ยเส้นทางคมนาคมทางบกเนี่ยดีมากนะฮะการเดินทางก็สะดวกอันเนี้ยเราได้รับประโยชน์แน่นอนเพราะว่าการเข้าถึงที่สะดวกขึ้นง่ายขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีสนามบินนานาชาติที่อู่ตะเภานะครับตรงนั้นเราเข้าใจว่าถ้าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับตรงนั้นน่ะจะเป็นฮับที่จะดึงนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นตลาดต่างประเทศอินเตอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางโซนทางรัสเซียเองก็ดีนะครับที่มี charter flight ลงบ่อยๆหรือเป็นตลาดทางจีนแต่ในอนาคตอาจจะมีขยายขึ้นในกลุ่มของคาซัคหรืออะไรเงี้ยคือถ้าตรงนั้นสนามบินเป็น สนามบินนานาชาติที่สมบูรณ์นะครับตรงนั้นจะเป็นจุดกระจายนักท่องเที่ยวแล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ภาคตะวันออกหรือพื้นที่ของกลุ่ม EEC ได้ง่ายขึ้นเยอะขึ้นดังนั้นอันนี้ก็สะท้อนเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะต้องมากขึ้นรายได้จากการท่องเที่ยวก็จะสูงขึ้น นี่คือประโยชน์ที่เราจะได้จาก EEC นะครับแล้วก็ อีกหลายอย่างในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะฮะเราจะเห็นว่า มีการพัฒนาเส้นทางเลียบทะเลตรงนี้คือจันทบุรีนี่ทำเสร็จไปแล้วถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยเฟสต่อไปเนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นจากจันทบุรีเชื่อมมาทางอู่ตะเภาคือเส้นทางของระยองเนี่ยผมว่าถ้า เป็นลักษณะของ scenic route นะเป็นเส้นทางขับรถท่องเที่ยวชมวิวแล้วก็เชื่อมโยงเนี่ย มันจะเป็นการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาอันนี้คือเรื่องของการพัฒนาระบบโลจิสติกด้วยการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับก็น่าจะทำให้จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ EEC เนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดซึ่งไม่เฉพาะ3จังหวัดหลักๆนะครับคือ3จังหวัดเนี่ยเป็นแค่หน้าด่านที่รับนักท่องเที่ยวเข้ามาและสามารถกระจายนักท่องเที่ยวไปยังพื้นที่จันทบุรีตราดหรือทางนครนายกปราจีนสระแก้วได้สบายเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยภาพรวมของจำนวนนักท่องเที่ยวทั้ง3จังหวัดนะฮะในพื้นที่ EEC เนี่ยอยู่ประมาณเกือบ30 ล้านคนอันนี้เราจะเห็นภาพว่าถ้า EEC สมบูรณ์แบบหรือมีการพัฒนาถึง เต็มที่นะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนรายได้จากการท่องเที่ยวโตขึ้นแน่นอนอันนี้ก็เราก็ต้องรออย่างโครงการเมกะโปรเจกต์ที่จะมีรถไฟความเร็วสูงใช่ไหมฮะที่จะเชื่อมโยงมายังสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยจากกรุงเทพเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราคาดว่าการเข้าถึงที่จะ เป็นช่องทางทำให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงง่ายขึ้นเนาะตรงนี้ก็คิดว่าได้ประโยชน์แน่นอนครับ
การท่องเที่ยวของจังหวัดระยองจะเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดความสำเร็จในการเดินควบคู่กันไประหว่างภาคอุตสาหกรรมและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและยังจะเป็นการเปิดโอกาสด้านอาชีพที่เกิดจากการท่องเที่ยวให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนในอนาคต